สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดราม่ากาแฟแก้วละ300ด่าลูกค้ากเฬวรากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งแชร์ประสบการณ์เที่ยวปีใหม่ระบุว่าเมื่อวันที่31ที่ผ่านมาไปเที่ยวแต่เข้าที่พักไม่ได้เจ้าหน้าที่ไล่ให้เอารถมาจอดลานกีฬาแล้วเดินเอาจะเข้าห้องน้ำแต่อุจจาระลอยเต็มทุกห้องนี่หรือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแต่มีรถขายกาแฟจอดขายอยู่1คันราคาแก้วละ150-300 บาทพอถามว่าไม่มีราคาทั่วไปบ้างเหรอคนขายตอบแบบหัวเสียว่ากาแฟกระจอกผมไม่ขายซึ่งหลังเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปก็ทำเอาชาวโซเชียลวิจารณ์สนั่นต่อมาเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความในเพจหลงเต็นใจความว่าขออนุญาตชี้แจงจากที่โพสต์เรื่องของสปันทำให้มีผลกระทบกับคนในพื้นที่คนที่เข้าไปทำธุรกิจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกิดการทะเลาะและไม่เข้าใจกันกับคนในกลุ่มโดยเฉพาะชาวบ้านที่มีรายได้จากธุรกิจในชุมชนขออนุญาตลบโพสต์ทั้งหมดหวังว่าคนในพื้นที่และคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่เข้าไปทำธุรกิจคงจะนำคำติชมในคอมเมนต์ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สปันกลับมาเป็นสวรรค์ของน่านอีกครั้งเบื้องต้นร้านกาแฟดังกล่าวเป็นของนายอันดามันซึ่งมีอาชีพเป็นเชฟในต่างประเทศช่วงแรกมาเที่ยวเพียงอย่างเดียวหลังจากนั้นจึงเริ่มทำกาแฟแจกชาวบ้านต่อมาทำแจกนักท่องเที่ยวโดยหนึ่งกรุ๊ปจะแจกให้2แก้วจากข้อมูลที่ได้รับทราบมานั้นนายอันดามันจะเข้ามาพักผ่อนพร้อมกับตั้งร้านขายกาแฟเพียงปีละ 2-3 วันเท่านั้นโดยมีกำหนดเดินทางออกจากพื้นที่ไปเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ถูกระบุว่าเป็นกาแฟคุณภาพดีนำเข้าจากต่างประเทศและกำหนดราคาวัตถุดิบเองเพื่อให้เหมาะสมกับต้นทุนที่ซื้อมาโดยมีการติดป้ายราคาไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนโดยมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 90-400 บาทส่วนราคา 900 บาทไม่ได้มีกำหนดอยู่ในเมนูของทางร้านแต่อาจจะเป็นเมนูเฉพาะต้องมีการตกลงกันก่อนเช่นเพิ่มช็อตกาแฟทั้งนี้ลักษณะของเจ้าของร้านเป็นคนพูดจาแบบตรงไปตรงมาซึ่งอาจทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความไม่พอใจกับคำพูดของเจ้าของร้านกาแฟก็เป็นได้ขณะที่เพจ Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเปิดคลิปบทสัมภาษณ์ของอันดามันเจ้าของร้านกาแฟชี้แจงว่าการตั้งราคานั้นเป็นของคนขายเพราะราคาต้นทุนมันต่างกันส่วนจะคุ้มค่ากับเงินหรือไม่อร่อยหรือไม่อร่อยจะรู้ได้อย่างไรหากยังไม่ได้ชิมถ้าดูราคาแล้วไม่พอใจก็ไม่ต้องกินยอมรับคนที่ไม่เข้าใจตนมันเป็นเรื่องธรรมดาและไม่ได้โกรธแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณไม่มีตังค์จ่ายจากในคลิปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกาแฟดังกล่าวระบุว่าตนไม่ได้โกรธคนโพสต์เข้าใจว่าอันดับแรกคือคุณไม่มีตังค์จ่ายคุณจะคิดยังไงก็ได้แต่การมาโพสต์ด่าแบบนี้มันไม่น่ารักแต่ตนก็ไม่ได้คิดจะฟ้องร้องไม่จำเป็นต้องไปเกลือกลัวกับพวกกะเฬวรากมันไร้สาระแค่มองว่าเวลาจะทำอะไรก็คิดหน่อยว่าส่งผลอะไรกับชาวบ้านคุณกลับไปก็แค่มีความสุขที่ปากหมาไปวันๆแนะนำว่าถ้าคุณอยากอยู่สบายอย่าเที่ยวถ้าบอกห้องน้ำเต็มก็อยู่บ้านไป บอกตรงนี้ไม่ดีโน่นนี่นั่นมึงอยู่บ้านอย่ามาเที่ยว อย่ามาทำเป็นสายแคมปิ้งเดินอวดรวย คุณเป็นพวกน่ารำคาญมากแล้วก็ไปโพสต์หาคนมากดไลค์เพื่ออะไร มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหม เอาตรงๆผมไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นยังไง จะไปหาประวัติแล้วสืบด่าตนก็ตามสบาย แต่อย่าลืมสำเนียกว่าทุกคนสักวันก็ต้องตาย ระหว่างทางต้องแบ่งปันความสุขให้คนอื่นเขา ตนมาที่นี่เป็นครั้งที่2ก่อนหน้านี้ 6-7 ปี เคยมาอยู่ที่นี่ตอนยังไม่มีอะไรมันพิเศษมาก มันมีสถานที่ให้คุณเที่ยวทำไมคุณไม่สำเนียกไว้ ขณะที่ Facebook น่าน New Wave Coffee ของชมรมกาแฟพิเศษน่านโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า สิ่งที่ร้านกาแฟดังกล่าวทำนั้นไม่ถูกต้อง เพราะทำให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดเสีย และทำให้ภาพลักษณ์แหล่งปลูกกาแฟที่ดีที่สุดของประเทศเสียหายไปด้วย ตอนนี้ทางชมรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบ โดยจะตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดกาแฟที่ทางร้านใช้ หากเป็นเมล็ดกาแฟทั่วไปอาจจะต้องแจ้งสคบ.เข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมด้าน Facebook นอนน่านคอฟฟี่เจ้าของร้านกาแฟและโรงคั่วกาแฟในจังหวัดน่านโพสต์รีวิวชิมกาแฟ900 บาทจากร้านที่เป็นข่าวระบุว่ารสชาติใช้ได้หอมกรุ่นเป็นอาราบิก้าคั่วกลางอ่อนสอบถามเจ้าของไม่ทราบสายพันธุ์อะไรตนแสดงตัวว่าเป็นประธานชมรมกาแฟพิเศษน่านชี้แจงกับเจ้าของร้านไปว่าราคานี้กับคุณภาพยังสวนทางกันเยอะมุมมองเรื่องนี้คือค้าขายก็ควรคุณภาพไปกับราคามาขายกาแฟในน่านหลายคนก็ตีเป็นกาแฟน่านคนกาแฟน่านหลายฝ่ายก็ไม่สบายใจในมุมของตนขายแพงได้ถ้าคุณภาพทุกอย่างสมเหตุสมผลบาริสต้ามีฝีมือซึ่งการมาขายที่นักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วบอกว่าของดีนักท่องเที่ยวหลายท่านก็ไม่รู้หลายท่านกินเป็นก็ไปว่าลับหลังลงโซเชียลของแค่นี้ทำไมแพงเกินราคาร้านมาแล้วก็ไปแต่คนพื้นที่จริงก็โดนต่อว่าทั้งคนสปาและร้านกาแฟในจังหวัดน่านซึ่งกว่าเราจะสร้างชื่อเสียงมาไม่ง่ายอย่าให้ใครมาฉาบฉวยแบบนี้ถ้าพูดตรงๆใครรู้เบื้องหลังคนนี้ก็ไม่ต้องนึกนานวีรกรรมเยอะเตรียมเข้าที่ประชุมจังหวัดครับนอกจากนี้ยังตอบคอมเมนต์ที่คนเห็นป้ายราคาร้านดังกล่าวระบุว่ากาแฟ drip single ราคา150 บาทส่วน drip double ราคา400 บาทเขาทำยังไงโดยนอนน่านคอฟฟี่ระบุว่า drip double drip ให้เข้มขึ้นขาย400ไม่ต้องไปเรียน brewing class แล้วนอกจากนี้ยังบอกว่าจากการได้ชิมน่าจะเป็นคาติมอร์หรือ Bourbon Washed แต่เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าพันธุ์อะไรขาย900คุณจะจ่ายไหมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ